อ่ะอืมจับอันนี้ก็ได้นี่
อ่า
ดีพี่น้องเด้อครบเรียบร้อยเนาะภารกิจ
เรียบร้อยแล้ว
ติดกะโหลอ่ะตุกคำจับ
ติดกระโด
ครับ
ติดกะโหล
จับกันจับกันเออวันนี้พี่น้อง
อ่าตุกคำก็จับบางเงี้ยขึ้นสิ
อืม
ไอ้เหี้ยติดกะโหลเฮือนสาวบัว
เออแล้วแล้ว
แล้วเรียบร้อยอ่า
ได้จะดอกแคปเอามาเลย
โอเคเอา
เรียบร้อย
เสื้องานหนาคำมีกันที่ได้
เออเออ
ร่วมกันอีกเนาะโอ้ไวไวอยู่ดีเนาะ
เรียบร้อยไปเนาะ
เรียบร้อยได้แล้วได้เจ้าของก็เอาพอใจแล้วถามเขาก็ได้เขาเอาแล้ว
อ่า อืมโอ้ก็งามเลยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของตัวชิดที่ฮักแพงเด้อสุขุสู่คนพี่น้องเบิดสมองสบอนพอๆกับช่อง YouTube ของตัวชิดปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องพอๆกันยามเที่ยงเมื่อนี้พี่น้องเนาะตัวชิดพาพี่พาน้องแวะเวียนมาทางเฮือนของสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะแม่ห้างลูกซองอ่าหลังจากที่ว่าตัวชิดไปพาน้องมีไปเบิ่งอ่าบ่อนเจาะน้ำหลังจากนั้นก็แวะมาหาอ่าน้องบัวหรือว่าสาวบัวได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่ามาเมื่อวานนี้เพิ่นบ่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยแต่มามื้อนี้เพิ่นเพิ่นไปอันนั้นเนาะเพิ่นไปธาตุพนมเมื่อวานนี้พี่น้องมามื้อนี้คือสิอยู่เฮือนเนาะแต่ว่าป้ามาตัดมาทางพี่ก่อนลองมาเจอกับทางบ่าวสร้างเฮาเนาะป้างามแท้อันนี้
ที่ว่ากินน้ำก็สั่งอะไร
บัดนี้เอ่อ
ที่ทุ่ม
กินชมเนาะอืมชมมะม่วงอ่าทางในก็ทำความสะอาดเรียบร้อย
เออเพิ่นสิเพิ่นล้างเองเพิ่นเนาะเพิ่นน้ำยาเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นเช็ดเองเกี่ยว
อืมบัดได้สิทูอีกวันหนึ่งเนาะ
เออ
ห่วยบกล้าใส่เกิบขึ้นเด้แบบนี้
ไม่ใช่รถอย่าใช่ไปเลยไปใช่รถ
แล้วยังยัง
เอออันนี้ทำความสะอาดขั้นตอนหนึ่งชื่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมอืม
บัดแล้วบัดเพิ่นถูพื้นอีกบัดหนึ่งเนาะเอ
เด้น้ำยาเพิ่นเดี๋ยวไป
อสบายดีเด้อ
เกี่ยวเดี๋ยวดีไปดี
อื
เดี๋ยวเล่นเพิ่นสิเข้านอนมาเล่น
ม เรียบร้อยได้แล้วเลยเนาะ
เร็วได้เรียบร้อย
แม่งแต่สิปูตัวนี้อีกบ่บัดนี้
มันบ่มีเบิดแค่โล
เออเบิดได้บ่
แค่เดียว
เอ อพอดีเลยเนาะ
เออพอดี
พอดีอันนี้ตู้เรียนเตรียมมาพอดีคักอลีสะอันนี้เนาะแต่ว่าปูนยังเนาะบัดนี้
มีหกลูก
โอ้ปูนเรือ
พอดีพอดีโอ้เจ้าเพิ่น
พอดีเนาะกะโหลนี่เรือแก๊สหนึ่ง
แค่เดียว
สบายดีเด้อ
อ่าสบายดีสบายดี
ทำว่าปูปูแต่แปดสิบสามแปดสิบสามแก๊สปูนมีแปดสิบสี่ตู้เด่นคิดไล่พอดีเลยตัวเอง
เพื่อไว้เด้
เรือแก๊สหนึ่งแต่ว่าปูนเรือลายเลย
เอ้าอันสร้างเพิ่นว่าจังได๋ล่ะมื้อน่ะเนาะ
เออเพิ่นสิเทรอบเด้เทกันเพื่อนนอกเด้
ก็เรือก็ดีเนาะตุพอได้ให้เพิ่นเทเนาะ
แม่นแม่นว่าเป็นหยังอ่าเป็นเทรอบรอบข้างเฮือนเพิ่น
เด้เพิ่นสิเทเด้เพิ่นปรับดินอยู่ดิ
อ่าโดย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 เรือกับเพิ่นมีแนวใช้อยู่เป็นหยังเนาะเออพอดีแล้วทั้งหน้าแล้วเลยเด้นี่แล้วไปเลยนี่
แล้วเพิ่นได้แล้วเพิ่นได้สมบูรณ์แบบเลย
อ๋อดินคักแท้บัดนี้เนาะ
อ่า
เพิ่นสินอนได้เข้าเครื่องเข้าได้ห้องก็
แก๊สเท่าไรก็จะปูนะแก๊สห้าสิบบาท
จะละร้อย
เออ ยังจื้อเฉย
นี่แล้ว
จะได้ไว้เรียกเมื่อยนะบ่จื้อ
มันจะ มันจะมันจะเพิ่มขึ้นมีพละ
ว่าว่าแค่ห้าสิบบาทสรุปได้นี่เนาะ
เออ
เฮ้ยลูกเตรียมมาได้ลงเฮือนแล้ว
แล้วแล้วบ่อันนี้เรียบร้อยแล้วบ่บาทนี่
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
สบายดีเด้อสบายดี
สบาย
แล้ว
ทุกคนสบาย
ดีตู้สบายดี
เอ
ดี
โดยโดย
อเรียบร้อยเบิดบาทนี่เนาะ
ยังโฮอย่างนั้นเมื่อกี้น่ะ
เอา
เอาละ
เออห้าสิบบาทเพิ่นว่ามันปูแล้วห้าสิบบาท มันก็สิได้ค่ากันแล้ว
หยอกหยอกพอได้หัวพอได้หัว
เออก็แบบนี้แหละมันคนเราจะมีแต่ความทุกข์เลยก็บอกว่า
เนาะให้มีห้อยยิ้มเชียงหัวนำแน่เนาะ
ความสุขแน่ มีก็ยิ้มหัวหัวไป
อันนี้ติดยานอกยาแนวเรียบร้อยเบิด
เรียบร้อยได้เรียบร้อยได้นี่นี่กินช่วงอิ่มแล้วก็ถามเงินรู้
โอ้ย นี่ นอนเกือกกันยังได้อันนี้เนาะ
หาเงินเลยกับเมื่อเนาะ
เออ โอ้แสดงว่าพระถาวเงินชื่อได้นี่เนาะ
เออถามเงินเลยเมื่อได้
ยาน
โอ้ยจักชีมืออื่นนี่จังมาเนาะ
ใจเลยบ่จะโต
ยาแนวนะบ่ได้ซื้อมาอีก
เออ
เออเงินอยู่น้ำไผ่สั่งเงิน
เออ
ข่อยและตัว
หอยน้ำเจ้าเจ้ากระจายแล้วแล้ว
เออ
จ่ายเนาะทั้งเบิดกะ
แปดพันสี่แล้วเป็นยังมันก็ยังเก็ตนึงกับปูขันไดได้นะ
เอา
เจ้าสิปูให้เลยบ่
เออปูเลยแล้วอยู่แล้วขันไดจะได้ปูแล้วได้นี่
ปูตัวมันเหลือแค่นึงนะติ
เออไปแปดสิบสี่กับแปดพันสี่เลย
เก็ดหนึ่งมัน มันมันสิบ่กระเทินบ่
ปกติเนี่ยมันได้เหยียบกันแล้วคันนี่พอได้จอดเกิบมันนี่
เจ้าเจ้าใช้ปู
อืม <laughs> จัดเกิด
อืมได้แล้วแล้วเอาปูรถปูมารถ
เอา
ปูมันเนาะ
เกี่ยวยัง
เลยกะ
แมน
ปูเก็ตเดียวหกแผ่นก็เลยปูเขาเดียวกันแล้วนะ
แมนแมนแมน แมน
แต่ก็เข้าก็คนปูให้เลยบ่เป็นหนี้ดอกไปบ่ติดหนี้ดอกแบบนี้นะ
แมนแมนแมน อ่า แมนแมน
อืม
ในเดียวนึงเนาะเฮ็ดมากหลายก็ยังเฮ็ด
อ่าตุบเรือนลำบางใหญ่เฮ็ดแก๊สเดียวปูบ่จัง
ทำเพื่อลูกสาวเด้
แก๊สหนึ่งจะว่าแล้วโกงที่ไม่ได้เลยเนาะ
ไอ้
เออ
ไม่รอเพื่อลูกเที่ยวลูกสาวกันเลย
ชั่วปานนั้นก็โพดดอก
ตุกคำจ่ายเงินเด้อเจ้ามอบให้เจ้าเด้อ
เลยเลยใจกะ เบิกสองพันเนาะ
เออเบิกเลยสอง
กะเรือ
เหลืออยู่
หกพันสี่
หกพันสี่บ่
หกพันสี่บาทนี่
เอ
หกพันสี่เนาะ
แมน
อยากเพียงอันนี้
อันนี้กะผู้ใหญ่จากอัน จากทางของน้องตู้ไซกับตู้คำบวกกันเนาะ
โดยบวกกัน
ผสมทบมาพี่น้องเอ้ย อ่า เอาตู้คำเพิ่นได้เงินออกมาเลย
หก นะ อาจารย์พี่น้อง
พันสี่
โดย
พันสี่
คืออยากยิ้มอยากหยังเนาะจับเงินจับหยัง
เออก็สบายก็อุ่น เจ็บใจใหญ่ด้วยนะ
ให้เมียที่ให้เมียที่ไหนเนี่ยให้เมียที่
เมียบ่แล้วถือ
อย่าไปเฮ็ดได้อย่าไปไปก้าวไกลเขาไม่ได้ได
ไม่ได้นะ
โอ้
ถือนี่มัน
ผิดได้บ่ได้ได
มันมัน เมียผู้ใช้เงินบ่เป็นเมียข่อย
เออ
เขาบ่ค่อยใช้
เอ
เงินเรื่องเขาบ่บาย
อ ไผจะเบิ่งเงินเบิ่งคำ
ค่อยแล้ว
แม่นบ่
เขาบ่บายแล้วบ่จักบ่ได้ชื่อหยังบ่จักชื่อ
เอ อเมียใช่เงินบ่เป็นเมียคนนี้บ่
มีนี่แหละ มันได้แต่เมียเดียวแล้วมันไม่ได้หลายเมียเมียเดียว
จีจังเมียนี่สรุปแล้วนี่ เออ
ไม่ได้หลายเมียมันยากเบิ่งเงินยาก
เอ้ ย
ลายเบี้ยเบิกเงินยาก
บ่มันหลายหน่อยเมียมันเบิ่งเงินยากมันกึกกึกบุกคัก
หลายเมียเนี่ยมันบ่ย่านบ่กุ้มข่าวเนาะ
หลายเมียแค่นี้มันเงินออกผ่านไปนี่สบาย
อ่า
คนละนับคนนี้นับ
ครบบ่ครบบ่ถาม
ครบแล้วครบแล้ว
ครบเนาะอ่าเรียบร้อย พี่น้องเรียบร้อยตุกคำไปอยู่ใกล้ๆดูเดี๋ยวสิถ่ายรูปมอบเงินให้นี่
ให้ลงมาโต๊ะ
เออ
แมน
ถ่ายมาแล้ว
เอา
เฮาก็นั่งน้ำเบิ่งเบิ่งเฮาจะไปนั่งทั้งข้างน้ำอ่า มา อืมจับอันนี้ก็ได้นี่
อ่า
ดีพี่น้องเด้อครบเรียบร้อยเนาะภารกิจ
เรียบร้อยแล้ว
ติดกะโหลอ่าตุกคำจับ
ติดกระโดด
ติดกะโหล
จับกันจับกันเออนี่พี่น้อง
อ่าตุกคำก็จับบางเงี้ยขึ้นสิ
อืม
ไอ้เหี้ย ติดกะโหลเฮือนสาวบัว
เออแล้วแล้ว
แล้วเรียบร้อย
ให้เอาจับให้สิมาถ่าย
อ่า
ได้จะดอกแคปเอามาเลย
โอเคเอา
เรียบร้อย
เสื้องานหนาคำมีกันที่ได้
เออเออ
ร่วมกันอีกเนาะโอ้ไวไวอยู่ดีเนาะ
เรียบร้อยไปเนาะ
เรียบร้อยแล้วแล้วแล้วเจ้าของก็เอาพอใจแล้วถามเขาก็ได้เขาเอาแล้ว
อ่า อืมโอ้ก็งามแล้วชำนี้เนาะ
ลูกเพื่อนแล้วได้ พี่เนี่ย
เออ
งามแล้ว
ก็ชำนี้แล้วอ่ะ
โอ้ย
เนาะ
มีแต่มันถูมันเนาะโอ้ย
เอาเจ้าของเฮือนเห็นเอาเลยไปสร้างได้เลยก็ตายแล้วไปหาวัวหาควาย
อ่า <laughs>
เฮ็ดให้เล็บกวาดให้เล็บโพดแล้วนี่
เออ
ทำนี่ก็ได้งามแล้วนี่เขาว่ามีการ้าง
ไว้สิให้ถูอีกว่ะ
ถูอีกแล้วเขาจะถูรอบนึงนี่
มีแต่มีแต่อัน มีแต่ว่า อย่างก็เบิ่งมีแต่ว่าอันประตูเดียวชุมเฮาจัดการเอง
เออจัดการให้เจ้าเอง
อ่า
อ่ามายากมายาก
นะมันมีที่คอยว่ากันแล้วดิ
ว่ากันแต่ที่แรกพอ
ก็เลยเนาะ
อ่า
ที่ไหนก็บอกกันไหมใช่แล้วเนี่ย
เนาะอ่าบ่ยากบ่ยาก
เลยเลยเลย
อ่าแต่ยังดีได้เพิ่นมั่งให้เพิ่นบ่ได้เอาเงินนำได้
บ่บ่มัน
อ่
แม่
มันเมื่อไรมันยากขอยเฮ็ดเองนะมันยาก
า อ่า
เจ้าสัญญาที่เจ้าเองนี่เนาะ
เออคอยชอบต้องคอยนี่แหละ เจ้ามามั่งเสียเวลา
<laughs>
นั่งร่วมกันเสียได้เสียแค่
แม่เนาะ เอาเลยเสียแล้วนี่
เสียอีกแล้วไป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 
ไปไปไป
ไปแล้วโอ้ย
โอ้ยเสียงานก็ใจบ่ล่ะ
เสียเวลาอีกแล้ว
เป็นนี่เขาได้แค่นึงเหรอแล้วเจ้าว่าหึง
ไปหาสะบัวไปหาสะบัวไปหาสะบัวไปสิ ไปหาสะบัวดีกว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปสิ
ไป
ไปกัน
มวนเนาะพี่น้องเลย
เจอกันงานน่ะ
โดย
ไปการงานหนา
จ่ายเลยดิ
เสียเวลาเวลานี่ติดสายแพนเลยดิไปไป
ไปไปเนาะ
ไปไป
อ๋อหมดพี่น้องอ่ะขอ
สบายดีเด้อบ่เก้าเด้อ
โอ้ยสบายดีตัวจิตสบายดี
ถามว่าครับ
งานพวกปูนเรือเนาะนี่
เหลือจะมาเบิ่งขับไปเบิ่งก่อน
เด้ไปเทรอบนอกเด้รอบข้างกันเพื่อนเด้
เออ
ปูนเรือปูนเรือปูนเรือ
จักช็อตมาจากมาได้เติบเนาะ
อ่าเกือกก็ได้รอกอะไร
อ๋อ
ตีลังกาอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยโห
มันเรืออะไรสร้างจะเมื่อยังได้
งานครับมันยังโต เอ่อ
เฮือนข่อยยังไม่ได้งามสำนี่แหละ
จะบอกเนาะเพื่อนโอ้ย
จักฉีว่าอะไรที่
ชื่อว่าอะไรดี
จักฉีว่าอะไร
พูดแน่พี่น้องเลย
จักจักฉีว่าคำใดดีเนาะ
จักชื่อว่าคำไหน เบิดเท่านี้
เฮือนหลังนี้นี่จักฉีว่าคำใดดีแน่มีอันนี้อีกมีอันนี้อีกมึงแน่
มีกบเด็กให้อีก
เบิ่งแน่พี่น้องนี่นะจักฉีว่าคำใดดีบาทนี่
ว่าหัวท้ายนั่น
<laughs> กลัวเลยกลัวผู้มาถ่ายแล้วอะ
กลัวผู้ภาษาอีกผู้ใดเห็นนะ
ไม่ได้ไม่ได้
กลัวเฮือนช่างอีก
แม่แม่
จากความชีวาเนาะ
เลย
จ้าง
ดีใจดีใจดีใจน้ำเนาะ
อ่า
เลย
แล้วแล้วแต่
ว่าแล้วผมขอจ้างให้
เดี๋ยว
มีแต่บัดนี้ตู้เด่น เมื่ออื่นบอกหรือว่าข่อยว่าคือจะไม่ได้ถือแมทมานำข่อยว่าเนาะ
บ่ได้ถือมา
ไม่ได้จึงถือแมทมาแทกนี่ถ้าจะเอาเอาตัวจักแมทแต่กัด
อ่ามันบ่มีว่าแม็กอะ
กึบแค่รถ
เดี๋ยวแต่ก็ได้เดี๋ยวแต่มาก็ได้
เด้น่ะในเจฮะนะ
อู้ดิอู้ดิ
นี่
เท่คนนี้เท่
เอาแทกเอาแทกเลยกัดเชฟใช้โทรศัพท์
เรียบร้อย
แล้วก็ไปช่างเอา
บริยากเนาะ
แมน
อืมพี่น้อง
บ่ได้ง่ายได้บานนี่ก็เบิดหลายเติบได้ประตูนี่ก็ได้
โอ้
เอา เออคมกว้างน้ำบ่ตุ จากไหนเด้อ ให้เสียชื่อช่างปันสุกได้
บ่ได้ไหน
คิดใจเส้นห้าปีนะจ๊ะ
แค่นั้น
มันอยู่ในห้างมันมีบ่เนาะ โอ้บานบานแม็กเก้าสิบนี่บ่มีมีแต่
สั่งเอา
สั่งเอาบ่
กระทั่งเอา
สั่งเอาบอนเขาเฮ็ด
เลยมาเลยบ่
โอ้ยห้านทางโค้งอะเนาะไปชื่อนะ
โอ้
ข้างหลังนะเขาเฮ็ดบานประตูก็ทึกอยู่
โอ้ย
เนาะ
เจ้าจะเอาอะไรอะไร บ่มีล็อกตู้ไว้อยู่จังโอ้ยจางเอานี่
เช้าเดียวเช้าเดียว เจ็ดสิบเจ็ดสิบอ่ากว้างเจ็ดสิบสูงสองเมตร
อ่า
สองเมตร
เนี่ยเนาะพอดีหาตู้เป็นชุงชุงยังเข้าได้
ไม่ชีว่าตั้มที่คืออันนี้เนาะพอดี
พอดีพอดีเจ้าต้องยืนตอนนั้นเมื่อกี้บอล
อ่า พอดีแล้ว
พอดีป่ะ
เออโอ้ยพอดีเข้าเลยว่ะ
โอ้ยเจ้าอยากเห็นมันตั้มอีกเลย
เออ
มันพอดีแล้วนะ
เออพอดีเลยจะยืดกันอีกแล้ว
เออ
เจ้าเป็นเจ็ดสิบเลย
อืม
มันพอดีแล
พอ้ดีเมื่อกี้เราเข้ากับบริจาค
ว ดูคำลงย่างก่อนดู
โอ้ย
ห่านที่ตั้มไปยัง
นั่นน่ะไปยังยังนะ
เนาะ
โอ้ยตัวเด่นยังหมดตามเมื่อกี้
บ่ตามบ่ตาม
ตัวเด่นเรายังเงินคอยเบิ่งแล้วเมื่อกี้
แม่น บ่ตามบ่ตามบ่ตาม
ถ้าจื้อบ่เจ้าเทกจักเม็ดจักเม็ดนี่
ไปพูดแล้ว
อ่าโอเค
มันมาตรฐานกันอยู่แล้ววงกลม
จัก เออมั่นใจได้
โดยมั่นใจ
อ่า
แม่น พี่จะเอาไปสั่ง
ช่างก็ใช้เงินต้องหาเงินอีกก่อน
แม่นต้องหาเงินแล้วก็สั่งแบบตามที่เขา คาดหวังไว้เนาะที่เขาวาดไว้แหละอืมถ้าไปซื้อคนให้เรียบร้อยเริ่มแต่ก็ว่าแล้วเนาะ
อ่า
โดย
มันต้องมันตัดมันอย่างเอง
ไป ไปหาเจ้าของเฮือนบัดนี้
ไป
ไปบอกเพื่อนว่าเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ่า เท่เนาะผู้อยู่ทางหลังนี่พี่น้องเลย
เท่มาดู
แมนหูทางหลังเท่
พูนพูนใช่นี่
ใช่กับผู้ชายกับเท่คือกัน
ไปเนาะ
ไปไป
ดูพ่อก็ได้ยังไงงามแม่เชื่อเลยเนาะ
อืม
ดูเงินเนี่ย ไอ้ก็ย่องกันนำได้บ่ย่องกันได้ได้
เดี๋ยว ได้ไปแล้วเนาะ
โอ้บอกเก้าถือไม้ข้องกับปอมมาจากอันนี้
เนาะ
ฮะ
ใช้ไอ้นี่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ด
บ่พร้อมดอกกระป๋อมมันนี่ตัวสิเด้อแกงกินแกงหน่อไม้ดีกว่า
เออเห็ดหน่อไม้นะบ่
โอ้หน่อไม้มันมาเกิดที่นี่เนาะ
ระวังเด้อเราจับ
ลายกลายแท่นี่
เราจับผ้าอยู่นะ
เราจะพายอยู่บ่
โอ้ย
ยาอะไรสะดัก
มื้อเช้านี่ก็โทรหาบอกเก้าเนาะพี่น้อง
อ่าแม่นแม่น
เด้อ
อาจจะได้ไปร่วมงานกันอีกว่าสิได้ไปเฮ็ดห้องน้ำของน้องน้ำคิง
เด้อ
โดย
อ่าอยู่บ้านนี่น้องตะกบนี่
นนตะกบ
โดยโดย
ใกล้ๆนี่
มาตะกบ
โอ้น้องน้ำน้องน้ำเก่ง
ใกล้ๆนี่สิเจ้าขี่รถไปนี่ฮอดซ้ำแซ่บสิบนาทีนะ
แม่น
โดย
สุเจ้าย่างลัดป้าไปไปจักคาตะกี้นี่ลัดไปทางนี้
แม่นแม่นลัดปาก
ห่านห่าน
อ่านดิอ่านดิ
เห็นบ่
แม่นเนาะไปก็ได้เนาะ
ห่านย่างลัดทุ่งไปก็ยังใกล้ยังฮอดรถ
อืม
อ่า
ไป
เนาะไป เดี๋ยวค่อยซื้ออุปกรณ์แน่แต่ค่อยโทรบอก
โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยจะพาไป
โอเคโอเค
เลยเลย
ตกลงบ่เอาเนาะไม่เนาะ
บ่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 
อ่าถ้าคอยสิเอาได้จะมาเอาเลย
อ่า
อ๋อหน่อไม้ยังอันนี้อันนี้บ่หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่เพิ่น
บ่บ่
หน่อไม้เรียกง่ายนี่นะ
เฮ้ย
ฮะ
น้ำไม่เลี้ยงคนได้นี่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เรียก
เออ
บ่คำ
หน่อไม้เรียกง่ายตุ้มกำ
คำว่าข่อยได้ลูกข่อยซื้อหน่อไม้นี่ไปปลูก
เลี้ยงน้องเนาะ
เลี้ยงน้อง
คนละน้องตู้
เลี้ยงเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องไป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 นั่งดินไปนั่งดิน
คนละน้อง อ่าเนาะ
อ้ายนะ
เงี้ยเรียกมา
พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มีแห้งดีมีแห้งดีเนาะ
งานเนาะ รถไถยังมาเก่านี่ ตะบัวเนาะ นั่งนั่งนั่ง
ป้ายังไม่ได้ป้ายอยู่ตุกคำเจ้ามาอธิบายดูป้ายนี่มันได้ไร
โอ้ยังยังหมดแล้ว
อธิบายให้ฟังก่อน
อ่าเพิ่นกายังหลายเวียกหลายงอนบ่แม่นมีแต่เฮาผู้เดียวซื้อ
เออมันยังบ่ฮอดคิวรถเฮา
ยังฮอดคิวรถคันนี้ที่เฮาไปซื้อ ข่อยเข้าไปไม่ได้ข่อยจะให้ข่อย
ไปถามเพิ่นก็ให้ซ้ำเนาะ
โอ้ย ข่อยเข้าไปแล้วเฮ็ดสีหน้ามันจะให้ข่อยว่า
อ่า
รอตามคิวเพิ่นว่าเพราะว่ามันหลายคนมาซื้อแหละ
หลายคนมาซื้อเพื่อสิฮอดคิวเฮาบ่แม่นว่าเฮาซื้อผู้เดียวเฮา
โอ้ยแน่มันแน่เนาะ
อืม
เบิ่งในเอกสาร
ถ้าว่าเพิ่นได้แต่เพิ่นสิโทรมาหา
เพิ่นสิโทรมาบอกมาเอาเด้อป้าเจ้าได้แล้วไปเงินเลยอ่า
อ่าไปไปนี่
แม่
คำว่าคือบ่มีป้ายนี่ขี่ไปกับเขากักบ่
บ่กัก
เพราะว่าหนังสือมีอยู่แล้วเนาะ
คือมี
เจ๊น้อยมีอยู่แล้ว
มีครบเลขจักเลขถังอยู่ในเขาเบิดแล้ว
มีครบ มีครบ
อ่า
ข้าตำรวจสิยึดสิยังโทรเขารับผิดชอบเองเพราะมันเป็นรถถือกฎหมายแน่นอน
แม่นโตโลด แม่นถือกฎหมายแน่นอนบ่ต้องย้านเนาะ
เออ
จะจอดไว้ใส่ให้กัดจดเอาน้ำดันเรียบร้อย
จดช่วยสมมติก็ขี่ไปตลาดบาทนี่
เอา
เขาจะจดปี้บาทนี่ค่อยเอาให้ได้บาทนี่
โอ้ยข่อยเป็นคนจดเนาะ
แมน
โอ้ยป้ายข่อยไปจดพี่ได้นี่
เออมาจดกองเติมนี่บ่
ไป เออข้างในของเธอให้เจ้า
เอ อสมมติว่าสาบูเอาไปตลาดบาทนี่ป้ายบ่มีเขามาจดอยู่นี้
ต้องห่วง แม่เขาทีเดียวเบิ่งเขาก็จดไว้ปึ๊บ
เอ อมันออกมากัน
เพราะว่าเลขมันบ่ซ้ำกันอยู่แล้ว
เลขแต่ละคันน่ะดิ
เออบ่คือกันอยู่แล้ว
สีมันกับบ่คืออีกบาทนี่เนาะ
โอ้ยบ่คือบ่คือคนขับแฮงบ่คือ
เออ เออใช้คนขับนี่บ่เออเห็นแล้วคนขับ
อ่ะสบายดีอีกรอบนึง ฝากกล้องก่อนมาเนี่ย
อืม ไปใช้ละตู้
เออ
ตั้งกล้องนะปัญญางไป
ที่มาถ่าย ไปไทยเบา
<laughs> ไปปะไปเหี่ยวไปเหี่ยวพี่น้องเนาะไปใส่เบาไปใส่เบามามานั่งล้มกับสบัวน้ำกันตัวเด่นอืมใส่ใส่เงียงเงียง
กูเอารถซะ
สตกได้บ้านี่
ระวังล่ม
ไปไปมุกดาหารเมื่อวานนี่สบัว
บ่ไปธาตุพนม
อ๋อธาตุพนม
โดย
ยังข้ามไม่ได้บ่งามยามนี้
ข้ามไม่ได้หั้นแหละ
ลมลมลม
เออมันมันจะเป็นด่านข้ามเรือคือกันบ่
มันก็ด่านข้ามเรือแต่ว่า
เป็นแต่ว่าบ่ได้มี
นั่งเรือ
บ่ได้ใส่ใส่บ่พาสปอร์ตจ้ะ
บ่ใช่หยังทั้งนั้น
ไปแบบขี่แบบขี่คือขี่เรือไปลิ้นข้ามเช่ข้ามหยังนี่
แม่น
อืมสบายแล้ว
โอ้สบายแท้เฮ้ยนี่ตำรวจเพิ่นบ่ได้ถามบ่ใช่เฮาไปพุ่น
บ่
อืม
บ่ปฏิเสธติ
บ่ได้ถาม
อืม
อืม
บาดเฮาไปทางมุกยากแท้ซะเนาะเฮ้ยเนาะ
เนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปไปแบบไปกลับมาหั้นนะ
เพิ่นก็ฮู้ว่าเฮาเป็นคนลาว
แม่น
เออ
เฮาไปขี่เลาะแถวธาตุพนมน่ะ
มี
เอารถนี่ไปขี่นะ
บ่
เออ
<laughs>
ขี่รถสามล้อเฮาไปทางพุ่นแน่เห็นบ่
เออ
ข้ามไปพุ่นขี่รถยังซะ
แม่น บางเทื่อเขาก็ย่างบางเทื่อก็ขี่รถสามล้อไป
บ่ได้มีจังหวะแล่นบ่
<laughs>
มีบ่ตำรวจไล่เขาว่าคนลาวคนหยังมีบ่
บ่
มีจังหวะแล่น
โอ๊ยมีแต่ทหารเนาะ
โอ้
บักหล่อๆหนึ่ง
อันไหน
ว้าตก
บ่พอจะไปดุเนาะ
แต่ว่าจะไปดูแต่ทางนั้นแล้ว
บ่
แล้
ป๊าดบ่ได้
ว
ชวนไปทางมุกดาหารบ่มีอยากไป
ไปดูแต่เด้อ
<laughs>
ไปธาตุพนมส่วนหลายมันมีแต่ผู้เฒ่าทางมุกดาหารเนาะอันเขาไปขี่รถไปอะไรบ่
เอาหยอกเอาหยอก
โอ้หลาย
บ่นี่ทหารแบบว่าเขาเพิ่นยามด่านที่เราสิขึ้นไปนะ
หาชายแดนบ่ เออเพิ่นยามให้เลย
ต้องมีนะ มีเพิ่นสิเอาหมามาดมกลิ่นแบบว่าของผิดกฎหมายเพิ่นก็บ่ให้ขึ้น
เออนอกจากว่ามียาบอกยาบ้าแหละเพิ่นจับค่าหันเลย
แม่น แม่น
แต่ว่าคันหมามดมสมมุติคือตุคำไปตุคำตดเนี่ย
โอ้ยมันคนมันก็บ่ได้แล้วโต
ถ้าเผื่อตดสมมุติเนี่ยมันดมมันก็ทะลบเลยไปจัก
<laughs>
หยอกหยอกอะไรหยอก
อืม
ฮะ
เอาไปบ่ได้
เออเอ้าเจ้าเจ้าหาอยู่หากินเอาข้ามไปขายพุ่นบ่อน
แม่นคนในบ้านข้อยมีเอา
อืม
กบเขียด
เออ
เพิ่นให้ตีกลับ
อืม
ข้อยไปเมื่อวานยังมีคนเอาต่อไปเขายังบ่ให้เอาขึ้นไปให้ตีกลับ
สมมุติว่าพี่น้องทางธาตุพนมเพิ่นข้ามมาเพิ่นก็บ่ต้องใช้บัตรคือเฮา เพิ่นข้ามมาแต่พุ่นกะ
แม่น
ข้ามขึ้นทางเฮือแล้วกันมาเฉย
แม่น
เอาเลย
มัน
แต่ว่าต้อง
ง่ายปานนี้เนาะ
แต่ว่าต้องกลับแม่น
มือต่อมือ เออไปกลับ
แม่นบ่ให้บ่ให้เกินมื้อหั้นนะ
เอาเฮาก็บ่กลับแล้วแนวเฮาอยากมาลิ้นสมมุติว่าเฮามาสิเพิ่นจื้อบ่เพิ่นสิจื้อได้บ่ว่าเฮากลับบ่
แม่น
เอ้า
กลับ
คันเจ้าคันเป็นหยังสิบ่จื้อคันเจ้าบ่กลับทางนั้นเจ้าสิกลับทางใดเจ้าบ่มีบัตรบัดทีนี้
กับทั้ง
มันก็ต้องกลับทางเก่าคือเก่า
บ่แล้วกลับอยู่ทางเก่าแต่บ่แม่นมื้อนี้นี่นะข้อยจะไปลิ้น
บ่ได้โดนเลย
บ่ได้บ่ได้มีนั่นบ่มีต้องมีอันเอ่อว่าบัตรปี้ว่ามีบัตรมี
มันต้องมีบัตรที่ปีเอ
มีมี
เออเออ
อเด้ เจ้าว่าบ่มีหยัง
เออ
ว่าอยู่เขาสิตรวจจังได
บ่ขึ้นไปนะเพิ่นสิฝั่งลาวแม่น
มีเกีย แบบเดียวกับอันเฮาผากรถผากหยังนี่บ่
แม่นแม่นแบบนั้น
นี่ ท่านเขาก็กวดเขามาบ่มีอันนั้นห่วยเขาก็ไปจักสามมื้อนี่กลับมาเขาก็ใช้ข่อยหักก็มาเช้านี่แล้วเด้อเนาะ
เออ
เดี๋ยวมาจับเขาไม่ได้ค่ะเขาบ่จื้อบ่ว่าคนข้ามมื้อนึงนี่เขาว่าบ่ต่ำกว่าแหละสี่ห้าสิบคนทางทางทางง่ายไปซั่นน่ะแห่งกระเตงเนาะ
แม่น
ถามซื้อเครื่องซื้อของเนาะมันยามนี่
อืม มีห้างมีหยังอยู่บ่อยู่ธาตุพนมบิ๊กซอกบิ๊กซีมีบ่
ข้อยก็บ่เคยมาย่าง
จะไปฮอดใช่ใช่จะไปฮอด
ไปฮอดโรงหมอ
แค่ท่าห้องหมอคือเนาะ
แม่น
ไปนั้นมันต้องลึกเข้าไปลึกอีกมั้งเนาะ
บ่
อาจสิแม่นก็อาจเป็นได้
มันก็มันก็มีคือกัน
เห็นอยู่บ่ธาตุเจ้าเห็นบ่ธาตุบอนไปนะ
โอ้ยไกลๆหนึ่งข้อยเมื่อวานข้อยก็ไปไหว้อยู่
ขึ้นท่าธาตุนะบ่มันเป็นท่าท่าอยู่ธาตุเลย
เออ
แม่นไกลๆกับโรง
ธาตุพนม
และในเมืองธาตุพนมน่ะอยู่ทางไหนบัด
หมอค่ะ
นั่นแหละจังหวะเนาะข่อยเห็นแล้วเด้
มันต้องมีห้างเนาะ
มีมี
ต้องมีบิ๊กซีบ่
ถ้าข่อยยังบ่เคยเห็นยังบ่เคยไปคือธาตุพนม
โลตัสบ่อย่างงี้
ธาตุพนมนะ
หึ
ข้อยไปสองเทื่อเลย
ก็จะเกิด
ว้าวไปบ่เคยเห็น
หึยังธาตุพนมข่อยยังบ่เคยไปเทื่อ
ไปบ่พาไป
อยากไปอยู่ พาไปบ่มื้อใดล่ะ
เงินเดือนจะออกเด้อ
โอ้ได้ได้ได้
แสนมันรถ
โอ้ยคะแนนรถใหญ่ไปแฮ่งแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
เออ
ง่ายๆนั่งเรือไปโอ้สบาย
เอารถง่ายขึ้นไปนั่งเฮือไป
บ่แม่นหมายความว่าจอดเจ้าจอดรถฝั่งนี้หั้นนะแล้วก็
เอ อ
ตัวเจ้าเองน่ะก็นั่งเรือไปแม่น
ขึ้นไปเลยขึ้นเฮือไป
รถก็ฝากไว้ทางนี้
เฮือน่ะมีเสื้อชูชีพอย่างแน่บ่
แม่น บ่มี
เนาะ
หาทีเดียวตัวบ่สิบ่กล้าไป
ยากเนาะ
กล้าได้ข่อย
น้ำกว้างช้ำแถวนั้นเนาะ
ตุซิดยังว่าอยากให้ข่อยลงไปลอยน้ำโขงอยู่เนาะตุซิดบ่
โอ้
ไปแก้กระเบาว่านี่ยังย่านอยู่เนาะมันแหงเนาะ
<laughs> ผัดข่อยหัวเข่านะฮะกระเช้าน่ะ
อ๋อเมื่อวานนี่เห็นลงคลิปแกงกระเป๋าบ่
อืมไม่ได้
อ๋อ
อืม
ตามงอนหิน
อัน บอนธาตุพนมนี่ก็กว้างกว้างเด้น้ำของทางนั้นก็เนาะ เกือบแต่ว่าซ้ำบ่กับสวรรค์ความกว้าง
โอ้บ่ซ้ำสวรรค์แล้ว
บ่ซ้ำบ่ห้อมกว่าบ่ธาตุพนม
แม่นแม่นธาตุพนมมันสิมีอัน มันสิมี
เกาะ
เกาะกลาง
แม่นเกาะเกาะกลางแม่น
เกาะกลางอีกเอา
แต่ว่าคนขี่เรือลายอยู่บ่ไกลไปไกลมาใช่
โอ้ยหลายบ่ได้เว้า
เดินว่าคนขี่กูไป เรือหัวเรือหยังเราจมรถ
พอแห้งเนาะ
พอแห้งเลยน่ะแก้ส่งแก้เสือก
เนาะ
ขนาดแม่ก็ไปเทื่อหนึ่งมีเรือตายกลางทางว่าซั่นเรือเรือที่อันนั้นเรานั่งไปหั้นแหละ
บ่ทันเด้ เขาก็มาซอยกันบัดนี้
แม่น
อืม
ข้อยก็ยังคิดเป็นห่วง
อื
เอาบัตรอันนั้นอยู่
ม
แม่อยู่เนาะคันบ่มีเสื้อน่ะจักสิอันน่ะ
ใช่สะ บัตรนั้นอยู่ใช้กอ
หยัง
เออยัง
ยัง
<laughs>
จินตลาร่องนะ
มันยังจินตลาลอง
อืม
อืม
มักแตงโมแตงโม
อืม
บ่แมน
แตงโมนะบ่มันยังซะ
ต้องง่อยบ่
บ่แมน
อืม
มันยัง ถ้าว่าจังหวัดบ่ได้นี่
เออ เอียงว่า
มุกดาหารเลย
สกลนครบ่
บ่ที่
ห้องกับลุงพลน่ะบ่
เออบ่ที่มี
แกต้องง้อยแน่น่ะ
บ่แม่นเตางอย
หยังฉาก
เพลงหยังแหละบัดนี้
บ่แม่นเพลงมันที่ว่าเขาเอิ้นตำหนะหยังว่า
มาหยังบาทที่ตุคำ
ไปนอนคืนก่อนจะมาบอก
ไปนอนคืนก่อนยังมาบอกจุบข่อยไป
เออเราจะขึ้นเนาะมันลืม
เออ
เนาะ
ที่ว่ามีอันป่ากลางน้ำมาเด้
อันนี้ยังบ่จบ
อ่านยัง
อ๋อคำชะโนด
เออ
เออคำชะโนด
คำชะโนด
คำ
นะ
อยู่ใช้สายคำชะโนด
ชะโนดน่ะอยู่อุดรพู้
ผ
อุดรู้
โอ
อยู่
้
ผู้ทางเวียงจันทน์พุ่นที่
ข้อยบ่เคยไปข้อย
ฮะ
อื
คำชะโนดบ่เคยไป
มคำชะโนดเนาะโอ
เออ้
ยสปิดยังไง
เออจินตลาไปห้องอยู่หันบ่
เออเขาไปถ่ายเด้ถ่ายทำ
เอ อ เอามานี่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องเขาได้บาทนี่
แม่น เนาะ
เพื่อนสะบัวบ่
เรือนชาวบัวได้บาทนี่ชาวบัว แล้วอะไรได้บาทนี่
อืม
ปูนกันยังพอดียังปูนให้เทปันเปื้อนเลยทั้งข้าง
โอ้ยเนาะ
มันเทบ่ได้ปูนนี่ไปถามช่าง
ได้
ได้เทโรดตัวนี้ก็ได้
ได้คือกัน ได้คือกัน
ทุกคำก็ซื้อเทเฮือนเล่าตัวนี้นะ
แม่นบ่
ได้ได้เบิด
มันแห้งดีตัวนี้นะ
อืมแห่งดี
แห้งดีแล้วปูนนั้นเอาปูนนี้เทพื้นนะ
อืม แห่งดีกว่าปูนแดง
ทุกคำเต็มหน้าเฮือนก็มีแต่ปูนนี่ประตูเนาะ
อ๋อ
แมนมัน
แม่น
มื้อนั้นเนาะ
ราคามันแพงกว่าปูนแดงอีกอันนี้นะ
ยังบ่เต็มยังบ่เต็ม
ยังบ่ทันเต็มบ่
ปูนแดงจะซื้อเท่าไหร่
โหยังเก็บเงินอยู่เงินบ่ทันครบ
อืม
จักมันก็บ่จื้อแต่ว่าอันนี้มันดีกว่าปูนแดง
ข้อยซื้อปูนแดงสอบข้อยข้อยซื้อมาอันนี้หาบ่พอ
แม่น แปดเจ็ดสิบเท่าไหร่
ข้อยซื้อแปดสิบสอบละแปดสิบ
แปดสิบห้า
แม่นบ่
บ่อันนี้นั่นเจ็ดบ้านแถวบ้านคอยนั่นแปดสิบปลายนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
แปดสิบเก้าสิบก็มี
เทโรดอันนี้ก็เทได้แพ้ว่าเทบ่ได้นะเขาเทปูคำว่าคำว่าเทพื้นนะได้เบิดสองปูน
อ๋อ
นี่ได้เบิด
ปูนเขียวปูนแดงเทได้เบิด เทได้เบิด
อ๋อโดยโดย
ถ้าสระโบกนั่นเอออีกแบบนึง
แมนถ้าโบกแล้วก็เอาตัวมาติดกะโลนี่แมนเอาปูนแดงนะบ่ได้
อืม
มัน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 สีบออาจอาจจะมันสีบ่เหนียวบ่จับคือเนาะคือปูนเขียวเด้มันสีใส่มันสีใส่ความเหนียวความจับยืดหยุ่นนะวานชะต่างกัน
โดยแม่นโดยแม่น โดย
อ่าบัดเทพื้นนั่นแห้งคักบัดนี้
อันนี้ได้ ได้แห้งคักได้
เออเกาะแน่นแล้ว
ขึ้นอยู่กับช่างอ่ะนะนี่จะเทอะไรทั้งหน้าต่อออกไปนี่นะ
โดย
พอดีคักเลยได้นี่
พอดีเฮาย่างลงมาบ่เปื้อน
แมนจะได้ฮอดยามผลเทโลดเทไปโลด แล้วบัดนี้มันเกี่ยวมาอีกตู้มันได้อะไร สิพากันย้ายลงมานอนนะบ่บัดนี้ ถามแม่ได้ได้เมื่อวานนี่เราว่าสิย้ายลง
โดย
เออเอาสิมาออกนี่แล้ววะ
มาเนาะ เราเราสิมากเราบ่ได้มีคำ
โดย
อืม
นั่นได้ได้เราว่า
สิลงแล้วล่ะเมื่อขึ้นเมื่อลงหัวกระไดนี่นะ
อืมสิลงมาอยู่ อืมเราว่าเนาะ
<laughs>
ขานพังเฉียงจมเราว่าเนาะ
เฮ้ยเออ
ลงมานอนอยู่พี่แหละห้านขายเครื่องแล้วก็สิไปเฮ็ดทั้งข้างผู้บัดนี่
เฮงคัก
ข้างเฮือนเบื้องนั่นเราว่าข้างห่มเบื้องที่คอยบอกกันเด้
อืม เอาตัวนี้ได้ไปทางสีไปพุก
โดย
หงกกลำไยน่ะแต่ว่าก็จะไปพุกใกล้อันห้องวิทย์เขาร้ายมันจะมีห้องวิทย์ทางข้างเบื้องนั่นเนาะ
เถอะ แมนแมน
พี่ปุกมาสีทางหน้าพี่
โดย
ทางหน้าทางหน้าเฮือนเฮาหน่อยนึงเพราะว่าหลังโพดอะไรห้องน้ำมันเด้
อืมอืม
มันจะมีกินเนาะ
แมน
ลงมาเนี่ยสิมากเลยเด้อบ่นี่
ก็ถ้าให้มีเงินเพราะว่าถ้าอันบ่ม้างก็ต้องจ้างเขาเนาะเขาบ่ม้างให้ละละก็แม่น
แมนแมนแมน กับกับไปเรื่อยๆก็จะพึ่งใจฮ้อนอย่างก็คือการค่อยๆเฮ็ดไป
ก็ก็นั่นแล้วข้อยก็ปะไว้นี่ก่อนหั้นนะ
ให้เป็นบทเรียนมันอย่างกับเฮาเฮ็ดใจฮ้อนเนี่ยมันแก้ไขบ่ได้ได เฮ็ดคือ คือเรื่องไฟนี่กะต้องได้ย้ายใหม่อีกนี่ต้องได้ไปต่อลงมาแต่เสาคือข่อยว่าเห็นบ่ทีแรกข่อยอยากต่อลงมาแต่พุ่นเด้มันจังบ่ได้หลายเทื่อนี่เอาเขามานี่เขาได้จ้างเขาอีกเลยนี่
เออจ้างง่ายอ่ะพี่นะ
จ้างอีกบัดนี้วันนี้จ้างอีกจะเท่าไรเดี๋ยวสิถามเขาก่อนเขาก็เขาก็ได้เสียเงินละละมื้อนะ
แม่น
แต่กะแต่กะมันก็สิมันก็สิบ่โดนเพราะว่ามันโดนมื้อนั้นน่ะเฮาเฮาไล่อยู่เพื่อนเด้
แม่น
มันก็สิเฮาก็บ่เป็นหยังดอกแต่บัดนี้มีแต่เฮาสิดึงไปใส่กับกงเตอไพ่เฮากงเตอเฮือนเจ้าอยู่ทางใดทางพุ่นบ่
โดย
โดยอยู่พุ่น
กงเตอที่เขาเบิ่งไพ่น่ะ
แม่น
มันก็อยู่เสาตรงนั้นแหละบ่เป็นหยังมันก็สิบ่แพงหลายดอก
จะได้ทุก
จังใดมีแต่ว่า
คือมือ สิมือแล้วบัดนี้
อ่า
มืดผลมาเลย
คืออันอันหัวคันใดบ่แม่นหัวคันใดอันตั้งนั่งบ่ได้สิสิไล่เฮ็ดให้เทื่อละน้อย
โดย
ใจเย็นๆเนาะอันดับแรกนี่สิซอกประตูมาให้ก่อน
โดยโดย
ได้งบได้งบแหละตามผู้ใหญ่เพิ่นบอกเลยสิมาติดประตูใส่
โดย
หลังจากได้ประตูแล้วแหละเฮ็ดตั้งนั่งบ่ตุคำ
ตั้งตั้งแบบได้ตุ
ตู้เด่นเนาะ
โดย
นั่งหน้าบ้านนี้
อาจ ก็สิให้ตู้เด่นแล้วออกแบบ
อื
ได้อยู่ดอก
ม
ที่ว่าเอาเหล็กมาจับใส่แล้วก็จอดใส่เนาะ
ได้เฮ็ดโครงมันโดยเฮ็ดโครงมันแล้วเราเอาไม้มายิงเอา
แบบ แบบเพื่อนน้องตัวบี้ฮะเนาะ
แม่นมันจั่งนั่น
งามงาม
เราจับจับเหล็กโครงเหล็กแล้วเราก็เอาไม้มายิงใส่
หน้าบ้านน่ะเนาะ
โดย
อ่า
พอดีเลยพอดีนั่งเลยอยู่เจนี่เป็นมุมฉาก
ประมาณนั้นสำนี่ก็เฮาอยู่ได้แหละเฮาอยู่ก้อนบัดนี้แบบนี้งานต่อเติมเดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบัดนี้นะ
คอย คิดมาน้ำหลังเนาะ
แม่เฮ็ดไปเรื่อยๆมันมันที่แรกงานเร่งด่วนคือเขามาซอยสาวบัวให้ได้เฮือนอยู่ไวๆ
แมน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  อืม
อันนี้เฮาได้อยู่เลยเฮาก็อยู่บัดนี้งานคืองานต่อเติมเดี๋ยวสมข่อยจัดการให้ไปที่เรื่อยเฮ็ดแบบ
โดย
คำว่าเฮาใจฮ้อนหลายนะมันมันผิดพลาด
สิบ่งาม
ผิดพลาดหนึ่งบ่งามสองแล้วก็เบิดเงินแล้วละ
แมน พัก แมน
บ่คักพร้อมแจ้งจู้เจ้าภาพเมื่อบ่ฝนสิตกบ่ด้วยอะไรผู้
เอามื้อนี้บ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะตัวเนาะ
โอ้
บ่สิตกตัวเอ้ย
<laughs>
เอ้าบ่ลืมเลยนะฮะ
ไม่ยัง
เอาเงินให้เพิ่นอีกได้นี่
เอ อเอาเงินเพิ่นบ่เอออายเจ้าขับเฮ็ดคือดื่มคือหยังแท้เจ้ากะ
เนาะเอา
บ่ได้เด้บ่ได้เด้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ยังอยู่ยังบ่พอ
ยังบ่ได้
<laughs> ยังเจ้าหายัง
<laughs> ยังน่ะตัว
ยัง
พันหนึ่งบ่
เออ
<laughs> บ่แล้วเนาะ <laughs> เฮ็ดที่ลืมได้เฮ็ดที่ลืม
มันยังเท่านี้ได้
อืม
เฮ็ดอะไรบาทนี่
ได้ใช่ไหม
แค่ข่อยเมื่อก็ได้ข่อย <laughs> ข่อยสิเมื่อก็ได้เคลียร์กันเองเด้อ
เมื่อกันได้แบบนี้ เอ๊ะเอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่น
เรื่องเงินเรื่องคำน่ะข่อยบ่จักนำเด้อ
เอา
โดยขอบใจหลายๆ
อ่าสองพันอ่าได้ที่เหลือเนาะ
ขอบใจ พุ่นและงานสำเร็จแหละทุกคำ
อ่า
ให้สะบัวขอบใจผู้ใหญ่แน่
ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ อ่า
อ่า
อะไรก่อนน้ำ
โดย
สองคนเด้อนี่เด้อเพิ่นซอยมาน่ะทุกคำบอกเลยว่าไผข่อยบ่จักน้ำ
อืม
โดย
ไปก่อนแล้วก็โอ้ยทางตำรวจตุบี้ขอพูดได้
แม่นมีแต่
อ้ายหยังอ้ายเป๊ปซี่บ่
คือว่า
อ่าเป๊ปซี่
เออไอ้ไอ้โคก
อ้ายโค้ก
ไอ้โค้กไอ้โค้กบอก
อืมคือว่าน้องตุบี้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่
อืม
อ๋อ
นเผาแม่เพิ่น
โดย
อ่า
มีแต่บอกชื่อเพิ่นว่าไอ้โค้กพี่
อ๋อ
ไอ้โคกโคกแล้วก็พี่กรณ์เนาะอ่ะ
โค้กอะไร พี่โค้กกับพี่กรณ์พี่เป๊ปซี่อะไรเนาะเอาเลย
อืม เลย
จ้าขอมกขอบใจเนาะ อันครั้งแรกก็คือขอบใจตุซิดบ่าวตุคำตุบี้แล้วก็ตุ
เด่น
ตูเด่น
<laughs> ตุเด่น
เลย
ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะที่เข้ามาในแบบว่าเออมาช่วยเหลือมาถ่ายมานี่หั้นนะคือ
เป็นพันบุญให้
แม่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณไอ้โค้กแล้วก็อ้าย
ก่อน
ไอ้กรแล้วก็ไอ้ฮักอยู่ทางต่างประเทศ
อ้ายกร อ้ายฮักอยู่ต่างประเทศเนาะก็
อเมริกา
ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือเนาะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแคล้วคลาดปลอดภัยไปไสก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อสาธุ
สาธุค่อยๆร่ำรวยเด้อ
ถูกเนาะ ลำรวยลำรวยคือกันเนาะ
เนาะแต่ว่าชื่อเลขงวดใดก็บ่ซื้อจักงวดพี่น้อง
มัน มันสิรวยบ่สิ
รวยบ่แบบนี้อ่ะ
อ่ะโอเค
อ่าโอเค
อ่า
เนาะ
อ่ะสบายดี
ฝนสิตกเลยเนาะฝนสิตกเลย
อืม
เม็ดข่อยกับเบิดพอดีน่ะจะเง่งอยู่บัดนี้
อ๋อ
เอาร้อย
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องสบายดี